แล้วก็มีอีกใบหนึ่งด้วย นี่ double rare นะครับ triple rare เป็นตัวอะไรอ่ะ แดงๆอย่างนี้ stride แน่นอนทุกคน แต่จะเป็นตัวอะไรเท่านั้นแหละ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mewtations นะครับ เปิดกล่อง cardfight Vanguard ภาษาญี่ปุ่นนะครับผมนะก็จะเป็นชุด DZ-BT ศูนย์หก นั่นเองนะครับ ชุดนี้เรียกว่ามันเป็นชุดที่ออกมาคั่นกลางระหว่างรออนิเมะภาคใหม่ออกมาแล้วกันนะครับนะก็จะยังเหลืออยู่แค่ห้า nation เนาะไม่มีสีชมพูนะครับ ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ตั้งแต่ตอนขึ้นภาค DZ มาไอ้กล่องไหนที่มันไม่มีในอนิเมะมันก็จะไม่มีสีชมพูมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ด้านหลังครับมันจะมีเมสไซอาเวอร์มิเลียนแล้วก็จะเป็นเมลสตอมนะครับก็เรียกว่ากล่องนี้นี่ออกแบบมาเพื่อเรา Encounter แล้วก็ Stride Deck เลยนะครับนะแล้วก็จริงๆเนี่ยยังมี unit อื่นๆ ที่เป็นตัวโซลาเลียน เป็นตัวโลวาอะไรก็ตามนะครับ ก็มีเป็นตัวเรียกว่ามาเสริมใหม่ในกล่องนี้เช่นกันนะครับ แต่ว่าอาจจะเน้นหนักไปที่ตัว Encounter กับพวก Stride Deck นิดหน่อยนะครับนะก็ด้วยความที่มันเป็นช่วงครบรอบพอดีนะครับ สิบ ปีของ Cardfight Vanguard G นั่นเองนะครับนะในกล่องนี้เนี่ยก็จะมีตัวรีระดับ เอฟ เอฟ อาร์ นะครับที่เป็นตัวเอ่อ G Unit ทั้งหลายนะครับในพวกภาค G อะไรพวกนี้นะครับกลับมาที่สำคัญเนี่ยกล่องนี้นะครับมี Front Trigger Effect ใหม่หรือ skill ใหม่นั่นเองนะครับนะแล้วก็จากที่เนื่องมันจะเป็นโอกาสแวนการ์ด G ครบรอบ สิบ ปีนะครับเราก็มีของไม่เสียตังค์อยู่แล้ว นั่นก็คือ Energy นะครับที่เป็นครบรอบ สิบ ปีระดับ เอส อี อาร์ Plus นั่นเองที่เป็นรูปของโครโนกับอิบุกินะครับก็เรียกว่าลายเส้นนี่แบบมังงะเลยนะนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็จะมี เอส อี อาร์ ธรรมดาอีกที่เป็น Visual Gift Portrait นะครับเนื่องจากแวน G ครบรอบ สิบ ปี สิบ Anniversary นะครับนะมีการทำพิมพ์พิเศษนะครับโคโนเจ็ตดราก้อนกับตัว Harmonic Messiah นะครับนะที่เป็นตัว Stride อันเก่าเลย art เก่าเลยครับ แต่ว่าจะพิมพ์ Run Number นะครับผมนะก็เรียกว่าเป็นใบที่หายากมากๆนะครับ กล่องนี้มีการ reorder ที่เป็น Mask มาด้วยนะครับ ก็คิดว่าเนื่องจากตัวโซลาเรียนนะฮะมันมีตัวเป็น unit ที่เป็น Mask ขึ้นมาเนาะแล้วก็อาจจะเป็นการ spoil ด้วยหรือเปล่าว่าเอ้ยในแวนการ์ดภาคถัดไปเนี่ยมันจะมีการกลับมาของการเล่นไอตัวออเดอร์ตัวนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้กันเพราะว่าเขา re มาให้เลยนะไม่รอช้านะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกันดีกว่าเนาะหนึ่ง box เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สิบหก ซองด้วยกันนะครับใครอยากเปิดยกบล็อกก็ไปจัดกันได้นะครับ หรือว่าจะแยกซองก็มีเช่นกันนะครับไอโคโนเจ็ตไปนั้นเนี่ยจะออกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าได้ข่าวว่ามันยากมากมากมากเลยนะครับ คงไม่เป็นไรมั้งคงไม่ขาดอีก <laughs> คงไม่ขาดอีกรอบนึงหรอกนะ เริ่มเลยซองแรกของเรานะครับ นี่เลย เปิดมาด้วยตัว Nation Dark State นะครับอ่าอ่าเป็นตัวของของมิชานะครับ แล้วก็นี่เลย <laughs> โอ้โห มาใบแรกนะครับ นี่ไงที่ผมบอกว่าเป็นตัวโซลาเรียนที่เป็นมาร์คนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรจ้า เปิดเลยซองต่อไปนะครับ ปึ๊บ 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 นี่ front trigger นะครับ ที่เป็น front ที่เออถ้าเกิดการ์ดเสร็จแล้วมันจะเข้า soul เนาะแล้วก็อีกใบหนึ่งด้วย นี่ double rare นะครับนะเอาถึง front ก่อนเอาพูด front ไม่จบเลยเมื่อกี้นะครับ ก็มันจะมี power ศูนย์นะครับ แต่ว่าก็จะมีคือ skill คือเมื่อการ์ดเสร็จปุ๊บเอาเข้า soul ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะยังไม่เห็นผลมาในอนาคตก็ไม่รู้ว่ามันจะมีกิมมิคอะไรหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็ผมว่ายังเฉยๆนะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่ามันอะไรเข้ามาก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับดูต่อไปนะครับ อ่าตัวนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ มาแล้วใบนี้นะครับ อ่ะไม่มีนะครับ เปิดมาอันใหม่ปึ๊บปึ๊บ double rare เป็น encounter ด้วยนะครับอ๋อเป็นตัวไอตัวอะไรวะเนี่ยผมยังเอาจริงนะ กล่องเนี้ยผมไม่ค่อยได้มันไม่มีตัวที่ผมเล่นใช่ไหมแต่ผมอยากได้ Energy อ่ะ <laughs> นะ Energy ภาพมันสวยนะครับเอ้ย triple rare อะไรอ่ะอ๋อมังกรนะครับปึ๊บนี่ อันนี้เป็นตัวของ Glitter สองสายอะไรสักอย่างจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่โอ้โห Maelstrom นะครับ เป็นตัว Encounter นั่นเองนะต่อไปได้ Maelstrom แล้วแต่ว่าเอไม่ได้เปิดนานนะจำไม่ได้แล้วบอกบล็อกหนึ่งมัน triple rare กี่ใบ <laughs> แต่เหมือนออกออกไปเยอะแล้วเหมือนกัน <laughs> นะครับ แต่ไม่ไม่ไม่ผมอยากได้ Energy โอ้ เอฟ อาร์ นะครับ ใบแรกของเรา เอฟ อาร์ จาก เอฟ อาร์ จำได้ อันนี้มันสามใบใช่ไหมจำได้ว่าสามใบ ถึงวี่แววของเอ่อโนเจ็ดสิบปีเมสอาร์สิบปีนะครับ <laughs> นะ ยังไม่เห็นถึงวี่แววของมันนะครับอ่าแล้วก็อะไรเนี่ย อ่า เป็นเมสอาร์นะครับ ตัวเกรดซีนั่นเองนะ ก็เป็นตัว stride ตัวใหม่นะครับนะอันนี้ได้ ได้แล้วนะครับเมสอาร์มาแล้วโครนอสคอมมานด์ก็ต้องมาหรือเปล่า เฮ้ย แดงๆอย่างนี้ stride แน่นอนทุกคน แต่จะเป็นตัวอะไรเท่านั้นแหละโครนอสคอมมานด์ก็ต้องมาหรือเปล่าอ๋อ
โครนอสคอมมานด์ก็ต้องมา
เป็น อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ แสดงว่าเป็นการ์ดรี <laughs> อี เอ็กซ์ ก็เป็นไง เห็นยาวๆแล้วตกใจ แต่ตัวอะไร รีโนเจ็ตเหรอ อ๋อ ไม่ใช่นะครับ เป็นตัวเมสอาร์อันนี้ อันนี้รีนะครับนะ ได้นะครับเฮ้ยโห มันออกมาแต่เมสอาร์เนี่ย ผมไปซื้อ Stride Box มาเล่นเลยนะปะวะ <laughs> ออกมาเยอะขนาดนี้นะครับ triple rare เป็นตัวอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นตัว อ๋อ ใบนี้ก็ได้อยู่มั้ง ได้อยู่แหละนะ เป็นตัวมังกรนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Plant Token นั่นเองนะ ไม่มีอะไรนะครับ มา หุย เป็นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้มีสองใบด้วยทุกคน อี เอ็กซ์ ซี อี เอ็กซ์ ซี นี่มันเรทอะไรวะ <laughs> จำไม่ได้ อ้าว อี เอ็กซ์ ซี อี เอ็กซ์ มันน่าจะเป็น รีมั้ง อ๋อ เออ ใช่ใช่ แล้วก็ โอ้โห ได้เป็นฟรอนต์ของเคเทอร์นะครับนะ ก็อย่างน้อยก็เป็น nation ที่เราเล่นนะครับ แต่ว่า ก็ยังไม่ยังไม่อะไร <laughs> ยังไม่อะไรกับมันอยู่ดีนะตอนนี้นะครับ ไอในอนาคตอาจจะมีในอนาคตอาจจะมีประโยชน์มากนะครับ ไม่ได้โซขาด <laughs> แต่ในอนาคตอาจจะมีประโยชน์ครับ เก็บไว้เก็บไว้ ออเดอร์นะครับ rare เดียวนะครับ และเป็น อี เอ็กซ์ อีกแล้ว อ่า เป็นตัวอันเก่านะครับ ซองเกลือ <laughs> ซองเกลือนะครับ เอ้ย โนเจ็ตอะ อี เอ็กซ์ อีกแล้ว แต่เป็นตัวอะไร อ๋อ อันนี้ครับ อ่า นี่สโมเกียของจริงนะครับ สโมเกียแล้วก่อนแสดงไอ้ตัวเมื่อกี้ที่ผมพูดมันไม่ใช่นะครับ <laughs> ผมจำตัวผิดมันหน้าคล้ายๆกัน นะ มันเป็นมังกรฟันเฟืองมัน เนี่ยเนี่ยเนี่ย คนละตัวนะครับนะ มันแล้ว ไม่ใช่อาออกเยอะมากแต่ว่า ไม่ผมอยากได้จี้ ผมอยากได้จี้ อี เอ็กซ์ อีกแล้ว อ่า ทรงทรงแล้วเกลือ <laughs> นั่นไงเรียบร้อย แกะเลย สองหนึ่ง เอฟ อาร์ ตัวอะไร อ่า โห มังกร อันนี้ก็น่าจะเป็น เอฟ อาร์ เอส อาร์ สักอย่างหรือเปล่า ผมว่าอาจจะใช่ เอส อาร์ ครับ แต่เป็น เอส อาร์ ที่เป็นออเดอร์ เอส อาร์ ที่เป็นออเดอร์คืออะไรวะในบล็อกนี้ เอส อาร์ ที่เป็นออเดอร์ อะไรอ่ะ อ๋อ เป็น เอส อาร์ ของ <laughs> ออเดอร์ของเทรเกียนะครับ ซึ่ง ไม่ได้ใช้ <laughs> โอ้โห อ่ะอ่ะ ไม่เป็นไร โอเค ไม่ออกนะครับ ทั้ง เมส อาร์ ทั้งโนเจ็ตที่เป็น ปั๊ม run number นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปคร่าวๆกันว่าได้อะไรกันบ้าง ขอเริ่มจากสามสหายของเราก่อนเลยแล้วกันนะครับนะ เอฟ อาร์ สองใบนะครับ ได้เป็นสองใบดีนะ เป็นของ เอ่อ ตัวบรันเกตกับตัว Dragon Empire นะครับ แล้วก็ เอส อาร์ ที่เป็นเทรเกียได้มาทำไมก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้เล่นด้วย <laughs> นะแม่มีออกตั้งเยอะไม่ออกนะ ออกอันนี้นะ ถ้าใครเล่นเทรเกียก็น่าจะดีใจละมั้ง แล้วก็ สำหรับตัว Triple Rare นะครับ ผมขอรวมทั้งเป็นตัว อี เอ็กซ์ กับ Triple Rare เลยแล้วกันนะ ตัว อี เอ็กซ์ Triple Rare เนี่ยผมได้เป็น เอ่อ สองใบนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Smoky Dragon กับตัว Messiah นะครับนะ แล้วก็ สำหรับตัว Triple Rare ธรรมดาเนี่ยก็จะมีตัวโซลาร์ที่เป็นมาสใหม่นะครับ แล้วก็มีได้เป็น Maelstrom อ่ะแล้วก็เป็น Strike อันใหม่นะครับ แล้วก็จะมีตัวมังกรอันนี้สองอันนั่นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ double rare ที่เราได้มานะครับ ก็จะได้เป็น สี่ ใบนี้เลยนะครับ เป็นตัว Glitter หนึ่งใบเนาะแล้วก็ เป็นตัว Encounter ไปแล้วสักสองใบนะครับของเกียร์กับ สุดท้ายครับ Front Trigger นะที่เมื่อการ์ดแล้วจะเข้า soul นั่นเองนะครับ ได้มา สอง ใบเป็นของฝั่งเคเทอร์กับ Dragon Empire นั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกกันว่าตอนนี้ก็ รู้แค่ว่ามันการ์ดแล้วเข้า soul แล้วก็มีพลังศูนย์เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งในอนาคตไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจะเอาไปทำอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ รอดูกันต่อไปว่าอาจจะเป็นของจำเป็นในอนาคตหรือไม่นะครับ หรือว่าใครในอนาคตที่มาดูคลิปนี้แล้ว <laughs> สามารถบอกผมได้ก็ลองคอมเมนต์บอกมาเดี๋ยวว่าคุณมีไอเดียจริงๆ อะไรในการใช้มันก็ลองบอกมาได้นะครับนะประมาณนี้นะครับสำหรับ box นี้ DZ-BT06 ก็เรียกว่าใครที่เป็นสาวกแวน G เนี่ยก็น่าจะโอเคแหละ เออแล้วก็ ผมไม่ได้ Energy อะ <laughs> นะเราใครที่คิดถึงการ์ดแบบพวกเก่าๆ Encounter ชอบ Stride Deck นะทั้งรีทั้งเกียร์ทั้งลิงก์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็กล่องนี้ก็คิดว่าน่าจะโอเค รู้สึกว่าตัวโคนอสเนี่ย มันจะออก skill มาแก้กรรมด้วยว่าใช้ง่ายกว่าไอ้ตัว ร่างหลักของมัน <laughs> ในจักรวาล G ของมันเยอะนะครับนะก็เหมือนเดิมครับ วางจำหน่ายแล้วตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากจะบอกคือบริษัทคิดหนึ่งคิดเนี่ยเขาบอกมาว่าเวลาซื้อยกบล็อกหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็รบกวนนะครับ ดูสัญลักษณ์ตรงนี้นิดหนึ่งมันจะมีเขียนบอกว่านำเข้าโดยบริษัทของคิสแอนคิสนะครับ เพื่อที่ ถ้าเกิดเราสนับสนุนของถูกลิขสิทธิ์เนี่ยเขาจะได้แบบว่านำส่วนเนี้ยนะครับที่เราสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นกำไรหรืออะไรก็ตามนะครับ เอามาจัดแข่งให้ทุกคนนะครับ อย่างถูกต้องแล้วก็จะได้ทำให้มันมีอีเวนต์มีของรางวัลดีๆ อะไรมากขึ้นไปในอนาคตนะครับอย่างนี้ก็นี้ก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ฝากช่องเรานะครับ Mewtations นะครับ ฝากไลค์แชร์ Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ